หลังจากที่ร่วมกันสวดมนต์นะคะกับลุงพลและยูทูบเบอร์ ตอนนี้ก็ได้เวลาฝากท้องไว้ที่ครัวกลาง สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนโนกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ มาด้วยจ้า มาทานข้าวด้วยกันจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานข้าวกับลุงพลค่ะ คลิปนี้ หลังจากที่ ทุกคนก็ลุยงานนะคะ มาตลอดทั้งวันเนาะ ได้เวลาทานข้าวเย็นแล้ว
เอาบะตับไก่
ยกสูงเลยนะ ลุงพลทานเยอะไปนะคะ พี่นาทีทานน้อยๆค่ะ
เอา
แซ่บไหมป้าที่บ้าน แซ่บไหม ตัวคุณบอกเฮ้ย
ใช่อ่ะ
ไปเอิ้นป้าให้ได้ไหมป้าที่ไหน
เออ
ก็ได้
จำปาดง
ไม่ด่า
ฮะ
เอิ้นป้าให้นะ
เรียกแล้วค่ะกำลังมา
เอิ้นแล้ว แซ่บเลย ใช่ไหม
ป้าป้า
ป้าเรารู้แล้วผู้มีเกียรติ
บอสเอาข้าวมะลิไหม
เอา
ป้าเป็น
ข้าวมะลิ
เอาครับเอาครับ
มาน้องลูก
จ้า ทานเลยจ้า
ใช่มามามาเอาไปมา
จิ้มเหรอ
แม่
กินไปไหนอ่ะ
กินแล้ว
กิน อยู่ในห้องครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศแสนอบอุ่นเช่นเคยนะคะ ในแต่ละวัน หลังจากที่ทำงานสวดมนต์นะคะ ฝากท้องที่ครัวกลางกันค่ะ
อะไร เครื่องเคียงมาถึงบอก
พี่มนต์ครับผมฝากเอาเครื่องเคียงอันนั้นให้หน่อย
แบ่งมาตรงนี้
อ่ะ
โอ้ อร่อยจุงมือ
บอสไม่เยอะนะเอาแค่นี้ก่อน
อุ้ย
ฝีมือน้องโอ้นะเนี่ย
กินหมดแล้ว รอบนึง
สวดมนต์เสร็จแล้วก็มากินข้าวกันนะคะต้มไก่
นั่นแล้ว
อร่อยอร่อยนะคะ
ถึงแล้วครับลุง
ตามมาแล้ว
วันนี้ต้มยำปลาเลยว่ะแม่นะ ปลานิลนะ ต้ม
ได้
น้ำมีค่ะ
เดี๋ยวคนเป็นเจียวไปก็หัวเจียวอ่ะ เป็นเจียวแบบ ไม่ได้จำ
น้ำไข่มา
ข้างห้องเราไงได้
ได้น้ำมา ครับมา
ก็คือพี่ชายเป็นอะไรโอ้
ลงมาเลยไหม
ฮะ
ไม่ได้เปิดอะไรตรงกูอ่ะ
ป้ามา
ตรงนี้ไฟแดง
เสียงเด็ก
อะไรก็อะไรหน้าแหก
หมดเลยเลย
คืออะไร
ใช่ค่ะนะ ได้เลย
ไล่สวนจะจับป่าจะกลับมา
อุ้ยอุ้ยอะไรอีกแล้ว
วันนี้เป็นอะไรนั่งนี้แหละตั้งแสบ
วันนี้มีแต่
บักลายอีไล่กับลูก
น้ำดอง แต่เนี่ยแต่ เมีย แหนมเนือง
แหน่แทนทีไว้แห
ซื้อให้ไม่ได้นะถ้างั้นก็
มาแทนทีกันไม่แห
หมดปีแล้ว
มากินข้าวแทนทีหลายใส่กระป๋อง
ไม่รู้เลยว่า
โอ้ยสลัดต้นนั้นไหม
อิ่มแล้วล่ะคะพี่อนุวัฒน์อิ่มไวจัง
กินไปแล้วเมื่อเย็นนี้ไม่ได้ยกไปให้กิน
ก็ฝาก FC นะคะ ฝากสินค้าดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมทีพีสกิน เซรั่มทีพีสกิน ซีบัคคอนพาร์ทเบต้ากูแคน ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ส้วงปู่ปาริจิต ที่เบอร์โทร 0927947526 หรือที่ไลน์แอดทีพีสกิน Official นะคะ นี่เลย ส่วนซองแอดนะคะก็ทานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีอะไรเกิดขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย ช่วยกันพัฒนาพื้นที่นะคะ รวมถึงเรามีห้องน้ำนะคะที่พร้อมใช้แล้ว ทั้งระบบน้ำระบบไฟ และวันนี้คือมีป้ายนะคะ ป้ายองค์ปู่ปาริจิต เรามีป้ายกันแล้วค่ะ เอาไว้ทุกคนได้เช็คอินได้ถ่ายรูป แต่ว่าก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเนาะในส่วนหรือตัวอักษรตัวไหนนะคะ รวมถึงป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ ในวันที่ 9 วันเฉลิมฉลอง ก็ยังมีส่วนที่ต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะคะ TFC ได้ติ่งมาเนาะป้าแตนก็ทราบเรื่องแล้วนะคะ
ตัวไปไม่ได้ใจมันไปแล้ว
โอ้ยกัดฟันตัวเองเลยกัดลิ้นตัวเองเลยคุณป้าดูที่หนึ่ง
มีงานอยู่มีงานแก้ก็มีปลายมืออยู่
หัวใจให้หกดวงนะคะ
คุณตั้งโดน
คือตอนถ่ายคลิปเหรอบ่สังเกต เอาเปล่า
ต้องไปไม่บ้าง
ต้องไปบอกร้าน
บางแล้ว
ตรวจใครตรวจตัวอักษร
คนทำงานไม่ถ่ายคลิปดูได้ไง แล้วคนถ่ายคลิปถ่ายดิน่ะติดทั้งป้ายทั้งเสา
พี่เก้าพี่น้อง
แล้วคนขุดหลุมฝังก็ขุดเอาขุดเอาขุดเอา
กรอบเลย
ไกลกันมากค่ะพี่แอนที่อยู่เดนมาร์กโอ้ ตัวเองอยู่เมืองไทยค่ะไกล
ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้
ก็ปล่อยที่ปล่อยที่
ไม่ใช่ เปิดตั้งแต่ไปสวดมนต์ครั้งแรกเลย ลำเสร็จก็
จนแดงหมดแล้วเอาข้าวไปไหม
เปิดอยู่อ่ะ พลังหมู
อะไรแก้ว
อนุวัฒน์ก็เปิดไม่ได้เลย
ไม่กินอะไรน่ะมาพี่เพื่อนอ่ะ น้ำไข่
มันหมดไปแล้วน้องชาย
เผ็ดบอก
ยังไม่ได้กลับไปเลยต้องไปชาร์จ
ก็อยากให้ไปกินผักแพรวต่อ
ต้องไปเอาเครื่องนี้สลับ
กินผักแพรวจะหายเผ็ดแล้วก็กระเทียมสด
บอสบอสบอสปั้นข้าวเหนียวแล้วอ่ะปั้นข้าวเหนียวแล้วนี่นี่
พี่เฟื่องเป็นยังไง เต็มมาเต็มปากเต็มคำ อุ้ยช่วงค่ำมีรำด้วยนะ FC มีรำให้กับ FC หลายชุดนะคะ
อ้าว คุณนึงอย่าไปซุปมึงเอามากินเอา
อ๋อไม่ซุปบ่มาสั่นนะแล้วหยิบมากเอาแล้วเนาะ
มันเอาซุปไปใส่ซุปเฮ็ดคนว่าอื่นน่ะ
กินเมียงกับกินโลดเบิดแล้วจังสิมาเอามาไม่ดอกตลาดคนสิไปไหมมือ
ตัวลันเตา
เมนูนะคะ ก็จะมีเมี่ยงนะคะ เรามาดูนี่นะคะ
ยาว
นี่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่นะคะ กับข้าว
กกอก
ทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะคะ ในช่วงที่เราสวดมนต์ไหว้พระเนาะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทานข้าว ก็มีลุงพลป้าแตนมีพี่ยูทูบเบอร์นะคะ มองไปด้านขวานี่คือบ้านนกดาว แล้วก็ชุมชนยูทูบเบอร์ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ชมคลิปเป็นกำลังใจให้กับแอดทั้งสองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจัดเต็มคาราเบล เนาะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ